พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนกับ คนที่สักยันต์อยู่ในนาฬิกาข้างในเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าคาถาต่างๆมันก็เข้าเกี่ยวทั้งหมด แต่บรรดานักวิชาการเนี่ยเจาะจงอะไรล่ะพี่น้องการแขวนทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ทุกการแขวนเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่การแขวนเนี่ยพวกเขามองว่าเพื่อที่จะปลดเปลื้องเพื่อที่จะปกป้องโรคอิจฉาตาร้อน นี่คือความหมายของบรรดานักวิชาการส่วนใหญ่ที่พวกเขาให้ความหมายไม่ได้เจาะจงแค่เพียงการปกปักรักษาโรคอิจฉาตาร้อนอย่างเดียว เพราะอะไรล่ะเพราะแท้จริง เครื่องรางของขลังเนี่ย มันกว้างกว่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มันกว้างกว่านั้นไม่ใช่เจาะจงเฉพาะเจาะจงแค่เพียงโรคอิจฉาตาร้อนเท่านั้นเมื่อเวลาเราได้รถใหญ่รถใหม่ๆหรือว่ารถหรูๆรถสวยๆซื้อรถใหม่พี่น้องมันก็จะมีคนที่อิจฉา แต่ทุกอย่างเลยพี่น้องที่เป็นเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามที่ถูกแขวน เพื่อที่จะปกป้องโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอันตรายที่เกิดขึ้น หรือเพื่อที่จะปลดเปลื้องโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็คือตามีมะมันก็คืออยู่ในความหมายของคำว่าเครื่องรางของขลัง ไม่ว่าเขาจะแขวน ที่บ้านของเขา หรือว่าพาหนะของเขาหรือว่าลูกของเขาหรือว่าแขวนที่ทำมาหากินของเขาสถานที่ทำมาหากินร้านค้าอย่างนี้เป็นต้นบางร้านกาแฟพี่น้องผู้ที่มีหมานแขวนเครื่องรางของขลัง แขวนคาถาต่างๆที่ทำมาจากนักไสยศาสตร์ หรือว่าเลือกสวนยางสวนปาล์มสิ่งเหล่านี้ถูกเรียกว่าตามีมะดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีหมานตามีมะเนี่ยคือส่วนหนึ่งของการตั้งภาคี ไม่ว่าเล็กหรือว่าใหญ่ขึ้นอยู่กับหลักความเชื่อดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอัลละกอตามีมะตันฟะกอดอัชรอกใครก็ตามที่แขวนเครื่องรางของขลัง เขาได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วหะดีษบทนี้อินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาพูดถึงใน บทของมัน ลงมาดูพี่น้องประโยคต่อมาในที่ปรากฏอยู่ในหะดีษนั่นก็คือฟะลาอะตัมมัลลอฮุละฮูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้เขานั้นสมปรารถนาหมายถึงอะไรมากอซอดามินตะลีกิฮา เขาจะไม่ได้รับสิ่งใดเลยในการแขวนท่านอิบนุอาซีดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านคนนี้เนี่ยได้กล่าวว่า กะอันนะฮุมกานูยะตะกิดูนะอันนะฮะตะมามุชชิฟาวัดดะวา คนในอดีตเนี่ยเมื่อเวลาแขวนต้องการที่จะอะไรเพื่อที่จะให้เขานั้นสมหวังเสมือนว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเชื่อว่าเมื่อเวลาแขวนเครื่องรางของขลังเนี่ยจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บจะทำให้เกิดการรักษาบรรลุเป้าของเขา